มาครับพี่น้อง กินข้าวนำกันครับ หน้าหนาวจั่งซี้ ข้าวจี่ครับ นี่ครับ ข้าวจี่กับปลาแดกบองครับ ปลาแดกบองกินแมงดา แซ่บจั่งซี้เลยครับ เช้านี้ของดีๆ ยามมื้อเช้าหน้าหนาวต้องข้าวจี่กับปลาแดกบองเท่านั้นครับ ก่อนกินครับ ไปจักหน่อยครับ เจริญอาหารครับผม ซัดมันจักโบกหนึ่ง เป็นยาครับ กินเป็นยาเด้อ พญานาคจักหน่อยเนาะ ของแซ่บๆ ครับ เฮ็ดง่ายๆ กับข้าวจี่นี่ครับ หน้าหนาวนี่ข้าวจี่นี่แหละสุดยอดแล้ว ผักก็มีครับ ผัก กินกับผักสดๆ ผักต้มก็มี ผักสดก็มีครับ ข้าวจี่โรยทาไข่กับปลาแดกบอง ของมันเข้ากัน หน้าหนาว ผิงไฟ จี่ข้าว ปลาแดกบอง ลวกผัก บักงูงิ้ว ว่าเป็นบักเขือ มีแต่แนวแซ่บๆ กินส่ำนี้ก็อยู่ได้ครับ คนบ้านเฮากินง่ายอยู่ง่าย ของหวานข้าวหมากก็มี เฮ็ดเองครับ ด้วยลูกแป้งของเฮา สุดยอดเลยครับ ส่ำนี้แหละครับ ยามมื้อเช้า อาหารเช้าเขาเอิ้นออเดิร์ฟยามมื้อเช้า หน้าหนาวนี่ ได้ตัวนี้ สุดยอดนะครับ อุ้ย ต้มผักเบิ่ง ผักลวก มีแต่แนวแซ่บๆ สองอย่าง ผักแหน่ ข้าวจี่แหน่ ปลาแดกบองนี่แหละ มีแต่แนวแซ่บๆ เจริญอาหารบัด มันกินแฮงแซ่บ พญานาคสมุนไพร กินไปกินมาก็เมาเด้ ผักลวก กะหล่ำต้ม ต้มเองก็เช้า ยามมื้อเช้าก่อนไปเฮ็ดงานครับ ก่อนสิลงไฮ่ลงนา เดี๋ยวสิไปเกี่ยวข้าวตอน มากินข้าวก่อน อยู่ง่ายกินง่าย ส่ำนี้ละ นี่ละของแซ่บ ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ ข้าวจี่ทาไข่ หน้าหนาว มันเข้ากันกับปลาแดกบอง อาหารชั้นยอด หน้าฮ้อนกินได้บ่ หน้าฮ้อนก็กินได้คือกันครับ แซ่บคือกันแหละ หน้าใดก็แซ่บ แต่ว่าหน้าหนาวมันได้ฟิงไฟ มันได้จี่ข้าว มันก็เลยแซ่บ ครับ ข้าวหมากนี่ก็เฮ็ดเองครับ กำลังเป็น เฮ็ดได้ 2 มื้อ โอ้ แกะยากคักจักหน่อยพุ้น ข้าวหมาก โอ้ ฉ่ำๆ เลยนี่ ข้าวหมากน้ำ ของหวานครับ ตบท้าย โอ้ หวานครับ สุดยอด มีแต่แนวแซ่บๆ มา กินข้าวนำกัน <laughs> อีกเย็นก่อนไป